สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวโอลูกเกษตรในช่องตามรอยเกษตรมาแล้วครับ มาพบมาพ้อกันคือเก่าครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเพาะแหนแดงนะครับ เพาะแหนแดงขยายแหนแดง เพื่อเป็นอาหารลดต้นทุนนะครับ สำหรับเลี้ยงไก่ไข่ไก่พันธุ์นะครับ พี่น้องท่านใดที่เลี้ยงไก่ไข่ไก่พันธุ์นะครับก็มาเบิ่งวิธีการเพาะแหนแดงนะครับ ไว้เป็นอาหารทดแทนหัวอาหารที่เฮาต้องใช้ทุนนะครับ มาเบิ่งกันครับว่าวิธีการและขั้นตอนเป็นจั่งใดครับ แหนแดงนี่คุณสมบัตินะครับ ประโยชน์ของแหนแดงเนี่ยก็มีไนโตรเจนอยู่ตั้ง 4% นะครับพี่น้องครับ มีฟอสฟอรัส 15% ถือว่ามีโปรตีนหลายครับพี่น้องครับ ให้ไก่กินแล้วอุดมสมบูรณ์นะครับ แข็งแรงแล้วก็ไข่ออกมา ไข่แดงดีนำพี่น้องครับ ไข่หน่วยใหญ่แดงดีนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเพาะแหนแดงกันครับพี่น้องครับ ครับ เราเบิ่งองค์ประกอบที่เราสิเพาะแหนแดงกันครับพี่น้องครับ ว่ามีหยังแหน่นะครับนะ องค์ประกอบแปลงนี้ก็มีแหนแดงครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ แหนแดงเขียวๆ เอาไปขยายพันธุ์ครับพี่น้องครับ แล้วก็มีบ่อดินนะครับ ใส่ดินรองก้นบ่อนะครับ หนาสัก 15 เซนหรือ 10 เซนครับ แล้วก็มีปุ๋ยจุลินทรีย์คือน้ำหมักขี้งัวครับ หมักไว้จัก 3 มื้อนะครับพี่น้องครับ กะเทลงผสมกันเข้าไปในบ่อและก็แหนแดงครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ บ่อดินนะครับ รองก้น 10 เซนครับพี่น้อง จุลินทรีย์ก็หมักใส่ดินไว้จัก 3 มื้อครับ จุลินทรีย์ก็คือขี้งัว คือปุ๋ยคอกบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง เฮาก็เอามาหมักไว้ 3 มื้อนะครับ ดินรองก้นก็สิหนาประมาณ 5 เซนครับพี่น้องครับ รองก้นบ่อไว้ แล้วก็น้ำสูงกว่าดิน 10 ถึง 15 เซนขึ้นไปครับพี่น้องครับ และนี่ก็น้ำปุ๋ยหมักจุลินทรีย์นะครับ ก็สิใส่ลงผสมกัน เพื่อให้เขามีธาตุอาหารในการเลี้ยงให้อาหารแหนแดงอะครับ แล้วเราก็มาเติมน้ำลงบ่อครับพี่น้องครับ เติมน้ำลงบ่อเพื่อเอาแหนแดงมาเพาะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เอาสายยางนะครับ เอาน้ำมาเติมลงบ่อผักครับพี่น้องครับ ก็เติมให้ได้ระดับสูงกว่าดินรองก้นสัก 10 เซนถึง 15 เซนขึ้นไปครับพี่น้องครับ แต่อย่าให้เกิน 20 เซนครับพี่น้องครับ น้ำหลายก็สิเฮ็ดให้จุลินทรีย์มัน ธาตุอาหารมันน้อยครับพี่น้องครับ นะครับ เอาน้ำลงแล้วก็เก็บพวกเศษ พวกฝุ่นพวกหยังออกครับพี่น้องครับ ให้น้ำใสๆ ก่อนครับพี่น้องครับ เว้าเด้อ ครับ เมื่อน้ำได้ระดับเฮาก็พอครับ หยุดเติมน้ำนะครับ ก็เตรียมเอาจุลินทรีย์นะครับ นี่คือน้ำหมักจุลินทรีย์ลงครับพี่น้องครับ เอาลงแล้วสีก็สิเป็นจั่งซี้แหละครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ เฮาก็เตรียมน้ำหมักจุลินทรีย์ลง ตักลงจักสามกระแป๋งก่อนครับพี่น้องครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ เอาลงจากสามก่อนนะครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นนะครับ เฮาก็เตรียมเอาแหนแดงนี่แหละครับ เอามาลงมาเพาะนะครับ ใส่แหนแดงจักกำหนึ่งก็สามารถที่จะขยายได้เต็มบ่อครับ อาทิตย์หนึ่งนี่แหนแดงก็สิขยายเต็มบ่อเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ กำเดียวครับพี่น้องครับ เมื่อเฮาขยายหลายแล้ว เฮาก็ไปเตรียมบ่อใหญ่ไว้นะครับ หรือตามสระใหญ่ๆ เพื่อให้เขาขยายพันธุ์ได้หลายครับพี่น้องครับ บ่อน้อยๆ นี่เฮาก็เฮ็ดแค่ว่าพอให้เขาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ เพื่อบ่ให้ขาดช่วงครับพี่น้องครับ บ่อใหญ่เฮาก็เอาไว้สำหรับเป็นอาหารให้ไก่นะครับ ให้ปลาก็ได้ครับพี่น้องครับ ส่วนบ่อน้อยเฮาไว้เพาะขยายพันธุ์นะครับ เพื่อบ่ให้ขาดช่วงในการทำอาหารเสริมสำหรับไก่ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ถ้าเขาเพาะแล้วก็สิเขียวเต็มงามจั่งซี้แหละครับ มีโปรตีนคักครับพี่น้องครับ สำหรับผู้ใดที่เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาครับ มีประโยชน์แฮงครับพี่น้องครับ เอาละครับ ก็ถือว่าเสร็จขั้นตอนการเพาะแหนแดงแล้วครับพี่น้องครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์แหน่เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวโอไปก่อนครับ ขอบคุณครับ